นะ ขอบคุณ ฮะ มาอะไรกับเรานะ เออ ขอบคุณมากพี่เหรอ เดี๋ยวนะ ขอบคุณมากพี่นะ ให้เจริญรุ่งเรืองพี่นะ มันหลุดมาเลย เออ เล่ากันนะ พี่น้องชาวหาดใหญ่ พี่น้องชาวสงขลา พี่น้องชาวใต้ แล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคน ฉันสวยไหมตัววันนี้ นี่ถ้าเข้าไปได้นี่ ฉันจะเป็นผู้แทนที่สวยที่สุดในประเทศไทย เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ทันทีที่มีข่าวว่าจุรีอีลงผู้แทน ถึงกะดี กับเมียเขาอันคือฉันอยู่เลยนะ ก็แลฉันอยู่ทุกวัน ถึงผัวเนี่ยก็คือเห็นแต่ผ่านๆ เมียรู้ทุกวัน ถึงผัวก็แหลงคนแก่แล้ว 60 กว่าว่า จุรีมันลงไป แล้วมันเอาความรู้ไหนไปช่วยเขาวะ แล้วมันจบไอ้ไหนจุรีนี่ ถึงเมียก็เถียงคอขึ้นเอง ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น คือถ้าฉันอยู่ ฉันจะไปบอกอาแปะอากงคนนี้ว่า ตัวไปดูประวัติย้อนหลังเลย ฉันเป็นมาแล้วทุกอย่าง ตั้งแต่จับกัง ลูกจ้าง ข้าราชการ ยันเจ้าของกิจการ คือฉันเป็นมาจนฉันรู้มาแล้วว่าชาวบ้านก็ต้องการอะไรกันเถอะ